สวัสดีครับ วันนี้ mindphp จะมานำเสนอการ setup และการสร้าง user สำหรับทดสอบส่งอีเมลใน localhost นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการ setup Mercury เพื่อทดสอบการส่งอีเมลใน localhost โดยเริ่มจาก setup Mercury ตามด้วยการสร้าง user นะครับสำหรับทดสอบการส่งอีเมล และการตรวจสอบว่าได้รับอีเมลอย่างถูกต้องไหม ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้ท่านผู้ชมสามารถใช้งาน Mercury สภาพแวดล้อมการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัว Mercury กันก่อนนะครับ Mercury ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการและการตรวจสอบการส่งอีเมลในการสภาพแวดล้อมการพัฒนาบน localhost โดยเฉพาะนะครับ Mercury ทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อีเมลที่สามารถรับและแสดงอีเมลที่ส่งจากแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาครับ ช่วยให้เราสามารถทดสอบฟีเจอร์การส่งอีเมลโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์อีเมลจริงๆ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการส่งอีเมลผิดพลาดในระหว่างการพัฒนาได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นการ setup นะครับ ในการที่เราจะ setup ได้นะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราติดตั้ง XAMPP นะครับ Mercury นะครับจะเป็นตัวคล้ายๆฟีเจอร์หนึ่งหรือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งในตัว XAMPP นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Mercury แล้วก็กด Start Server ได้เลยครับ ก็มาที่ Admin นะครับ เพื่อทำการ Setup โดยสิ่งที่เราต้อง setup ในส่วนแรกนะครับ ก็คือตัว User นะครับ ผมจะกำหนด สอง ตัวนะครับ ก็จะมีทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับครับ ผู้ส่งผมจะใช้เป็น Demo นะครับ ผู้รับผมจะใช้เป็นตัว Receiver ครับ มันเป็น test สอง แล้วก็ Setup User เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเราก็ต้องทำการกำหนด alias นะครับ alias ก็เป็นคล้ายๆที่อยู่อีเมลนะครับ โดยผมจะใช้ alias เป็น demo at นะครับ localhost ก็ dot com ครับ ข้างล่างก็เป็น localhost เฉยๆนะครับ ไม่มี .com กด save ต่อมาเราก็ต้องกำหนดตัว core module นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ local domain ครับ แล้วก็ให้เพิ่มโดเมนใหม่ จะมีข้างบนเป็น localhost นะครับ ก็เป็น localhost dot com ครับ ข้างล่างก็จะเป็น localhost เฉยๆครับ ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็น localhost dot com ก็เป็น ไอ พี ของ localhost นะครับ แล้วกดโอเค ต่อมาเราก็จะมา setup ตัว เอส เอ็ม ที พี Server นะครับ โดยจะมีประกาศตัวที่มันคล้ายๆเป็นชื่อนะครับ ก็ใช้เป็นที่อยู่ที่ใช้เป็น ไอ พี ของเราได้เลย ไอ พี localhost แล้วก็มีตัว ไอ พี interface นะครับ ก็ใช้เป็น ไอ พี แล้วกดจากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ ต่อมาเป็น พี โอ พี สาม นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ ก็เราจะมี ไอ พี นะครับ ใช้เป็น ไอ พี ของ localhost ส่วนอื่นก็ตั้งค่าปล่อยไว้เป็นค่าเริ่มต้นได้เลยครับ กดโอเค ในส่วนต่อมาก็เป็น Client ของ เอส เอ็ม ที พี นะครับ ตรงนี้ก็มีชื่อเหมือนกัน ใช้เป็น ไอ พี ได้ แล้วก็มี name server นะครับ ก็เป็น ไอ พี ของ localhost ได้เลยครับ แล้วกด save แล้วต่อมาก็เป็น พี โอ พี สาม Client นะครับ ก็ Session Logging ก็ใช้เป็น ไอ พี นะครับ กด save แล้วก็ setup กันเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ต้อง restart ตัวตัว Mercury ของเรานะครับ ก็สามารถ stop แล้วก็ start ใหม่ได้เลยครับ การรันการ apply ตัว setup ที่เรา setup ไปเมื่อกี้นะครับ ต่อมาผมก็จะลองส่งอีเมลด้วย Python นะครับ โดยผมจะใช้เป็นโค้ดนี้นะครับ ที่ต้องกำหนดก็จะมีตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้เป็น localhost แล้วก็มีตัว port ของตัว เอส เอ็ม ที พี นะครับ เป็น ยี่สิบห้า ตรงนี้จะปล่อยเป็นค่าเริ่มต้นได้เลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตอน setup ครับ ก็มี sender email นะครับ ก็จะเป็น username ที่เราสร้างนะครับ ก็คือ demo แล้วก็มีตัว receiver นะครับ เป็นตัวรับ ก็คือ user ที่เราสร้างตัวที่สองนะครับ ที่เราต้องส่งนะครับ ก็คือมีหัวข้อเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาเป็นข้างล่างนี้นะครับ แล้วผมจะลองเปลี่ยนแปลงข้อความนิดนึงนะครับ เพื่อให้รู้ว่านี่เป็นอีเมลที่เราส่งมาใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น test เอาเป็นฟอร์มดีกว่า ฟอร์ม แล้วก็เป็นอีเมลนี้นะครับ เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะลองส่งดูนะครับ ผมก็จะรันสคริปต์นี้เลยครับ นะครับ อีเมลก็ส่งสำเร็จแล้วตรงนี้ครับ เวลาดูอีเมลนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่โฟลเดอร์ของ XAMPP ได้เลยครับ แล้วมาที่ตัว Mercury Mail นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Mail ครับ แล้วก็ User เมื่อกี้ที่เราเป็น User Receiver ที่เรารับนะครับ ครับ ก็จะมีเมลล่าสุดก็จะเป็นเมลนี้นะครับ แล้วก็เปิดดูได้เลย นี่ครับ จะเป็นเนื้อหาที่เราส่งมาเมื่อกี้นะครับ ก็เนื้อหาที่เราแก้ไปเมื่อกี้ เพียงเท่านี้แล้วก็สามารถรับส่งอีเมลใน localhost ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ